วิธีการสมัครสมาชิกผ่านอีเมล แตะที่ Register Now สมัครสมาชิกผ่านอีเมล ให้กรอกอีเมลที่ต้องการสมัครลงไปในช่อง ติ๊กเครื่องหมายถูกที่เงื่อนไข และกด Register ระบบจะทำการให้กรอกรหัสผ่านและรหัสยืนยัน หลังจากนั้นให้กด Login ครับ วิธีการสมัครสมาชิกผ่าน Apple ID ให้แตะที่รูปโลโก้ Apple แตะที่ Continue with Password สแกนหรือใส่รหัส หลังจากนั้นให้เริ่มต้นการใช้งาน แนะนำหน้าแอปพลิเคชันเบื้องต้น ให้เราแตะที่ไอคอนรูปบ้าน แตะที่ Location แล้วก็กำหนดรหัสไปรษณีย์ จากนั้นกดยืนยันครับ วิธีการเพิ่มกล้องนะครับ ให้กดที่ Add Device ครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง 4G หรือจะเป็นกล้อง Wi-Fi ก็ต้องใช้วิธีการนี้นะครับ หลังจากนั้นให้ทำตามขั้นตอนในระบบได้เลยครับ แนะนำเมนูแถบด้านล่างนะครับ Device คือกล้องในระบบ Cloud Video คือวิดีโอออนไลน์นะครับ กล้องและการตั้งค่า วิธีการใช้งานระบบ Cloud เริ่มต้นเราจะต้องมีการ Subscription เพื่อใช้งานระบบ Cloud ก่อนนะครับ ครั้งแรกที่เราสมัครจะได้รับ Subscription ฟรี 7 วัน หลังจากนั้นจะเป็นการ Subscription โดยการชำระเงินครับ เลือกจ่ายเป็นรายเดือน ราย 6 เดือน หรือรายปีได้ครับ การแต่งตั้งแอดมินและการแชร์กล้อง ให้เราแตะไอคอนแชร์ เพื่อกรอกอีเมลของผู้ที่ต้องการแชร์ให้ดูครับ ให้เรากดยืนยัน ต่อไปจะเป็นการตั้งค่าปิดเปิดการแจ้งเตือนครับ เราจะเห็นไอคอนเป็นรูปกระดิ่งอยู่ใต้ภาพครับ ให้เรากด 1 ครั้งเพื่อเป็นการปิดหรือเปิด หลังจากนั้นให้กดโอเคครับ แนะนำวิธีการใช้งานฟังก์ชันของกล้องครับ การสไลด์จอไปด้านซ้ายหรือด้านขวาเป็นการเพิ่มหรือลดเสียง และการสไลด์จอขึ้นหรือลงเป็นการเพิ่มแสงหรือลดแสงครับ การตั้งค่ากล้องนะครับ แตะที่เฟืองมุมขวาด้านบนครับ บรรทัดแรกคือการตั้งชื่อกล้องครับ ให้เราพิมพ์ชื่อเข้าไปแล้วกดยืนยันครับ หลังจากนั้นให้กด Apply Storage Management คือการตั้งค่าการบันทึกครับ ผ่านระบบ Cloud Video หรือผ่าน SD Memory Card ครับ ต่อไปเป็นการตั้งค่า Image Flip กรณีติดตั้งกล้องแบบกลับหัวหรือกลับด้านครับ Vision Mode กรณีที่เราไม่ต้องการใช้แสงไฟ Activity Detection คือระบบตรวจจับการเคลื่อนไหว แตะเพื่อเปิดหรือปิดครับ หลังจากนั้นให้เราตั้ง Sensitivity ครับ High Medium หรือ Low เป็นการตั้งค่าความไวในการ Wake up กล้อง Alarm Area เป็นการตั้งค่าพื้นที่ตรวจจับความเคลื่อนไหวนะครับ จะมีเมนูให้เราเซตค่าเพิ่มเติม หลังจากนั้นให้เราระบายพื้นที่โซนตรวจจับ และกดยืนยันครับ การตั้งค่าเวลาทำงานของกล้อง แนะนำว่าไม่ต้องเปลี่ยนค่าใดๆครับ เพื่อให้กล้อง Active อยู่ตลอดเวลา การตั้งค่าระยะเวลาการบันทึก ให้เราเลือกค่าที่ต้องการบันทึก Device Alarm เป็นสัญญาณเตือนภัยเมื่อมีคนเข้าพื้นที่ On เพื่อเปิดสัญญาณ Off ปิดระบบ Power Frequency จะเป็นการปรับความถี่ของระบบไฟฟ้าครับ ประเทศไทยจะอยู่ที่ 50 เฮิรตซ์ ตั้งค่าไฟแจ้งสถานะของกล้อง On เพื่อเปิดสัญญาณ Off ปิดระบบ Volume Setting ตั้งค่าเสียงของระบบครับ Speaker Volume จะเป็นการตั้งค่าความดังของลำโพงที่กล้อง Microphone Volume จะเป็นการตั้งค่ารับเสียงจากไมค์ที่กล้องครับ ต่อไปจะเป็นโหมด Restart กล้องผ่านแอปพลิเคชันนะครับ แตะโอเคเพื่อยืนยัน ต่อไปจะเป็นการอัปเดตเฟิร์มแวร์ แตะเพื่ออัปเดตเฟิร์มแวร์ แตะอีกครั้งเพื่อยืนยัน